เฮ้ยเดี๋ยวทำไมผมผ่านมาได้เนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวนะคนนี้คนนี้เดี๋ยวทำไมผมผ่านคนนี้มาได้คนนี้พลังสองล้านเลยนะ เฮ้ยผมพลังหนึ่งล้านสี่แสนเองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออจีนอสห้าดาวหกดาวโอ้โห ดูทางเลงไม่ได้ด้วยงั้นต้องดูการต่อสู้แทนแล้วฮะทุกคน ผมไม่อยากเชื่อเลยเนี่ยว่าผมสู้ได้ด้วยมาฮะทุกคนมา <laughs> ไหนดูหน่อยซิว่าผมชนะได้ไงเนี่ยอะตอมิกพิซึมมาฮะ จริงจริงโอเคบวกขยี้สองตัวฮะทุกคนกาโร่เข้าไปเฉาะหน้าอะตอมิฮะทุกคนจากนั้นโลแขนก็ละหมาดไปเนาะ ต้องให้เดกาลิงผมต้องออกลงใช่ไหม เห็น <laughs> ไหมเนี่ยดีลงโดดเลยเนี่ยเดกาลิงผมอ่ะ เอาไปเลยไปไปหมาจากกาโร่อืมหกแสนห้าเป็นไง เออหน้ากากหวานนะตีธรรมดามาเอ้ยจับพลาดเด็กกับตายเนี่ยแล้วเข้าไปช็อตหนึ่งทีฮะ แล้วมันยิงมาโอเคโชคดีแล้วไม่มีอติอ่ะเดกาลิงผมไปแทงแล้วเนี่ยโอ้โหดูดิ เดกาลิงผมไม่ใช่แบบว่าเป็น damage แล้วเป็นแทงละบอกเลย อืมฟูบุกิมาฮะ นี่ผมมันจะแพ้แล้วนี่หว่าผมชนะได้ไงวะ เอ่อจีน้อมาฮะหนึ่งหนึ่งแสนหกหมื่น อ่าอืมลูกอมอร่อยมากแล้วก็แฮงเท่าโอลาเลยฮะแถวบนเนาะ ตายแน่อืมไถไปที่สุดขอบโลกโอเคฮะหน้ากากหวานเข้าไปล้วงฟุตบอล ตาย เออนั่นแหละเรียบร้อยฮะทุกคนฟูบุกิพายุนะเนาะ อืม มาฮะสองแสนห้าเนาะโอเคอะตอมิกพิเซอร์ใหม่แล้วฮะ เดี๋ยวรอบไหมเนี่ยรอบนี้อืมโดนโอเค แล้วโลเข้าไปเฉาะหนึ่งที่ โอเคฮะปล่อยหมัดเลยก็โน่อะตอมิกตายแน่นอน ตายแน่นอนโอเคฮะทุกคนสบายแล้วเนาะโอเคหน้ากระหวานมาล้วงฮะแต่ว่าติดภาษีใบยาทอนะฮะ สบายสบายฟูบุกิมาเลยฟูบุกิ ถ้านายใช้ให้ฉันไม่ตายนะตายอืมเป็นไงล่ะไปช็อปมาหนึ่งทีฮะทุกคน อ่าเรียบร้อยเออสมผมชนะด้วยนี่ ชนะได้จริงด้วยฮะทุกคนเอ้ยทำไมมัน ทำไมเขาพลังเยอะกว่าไหมผมชนะเนี่ย เขาเขาก็จัดทีมโหดนะ อืมแต่ว่าผมมาเจออีโชนะฮะทุกคนระดับที่สามของเซิร์ฟเนาะแต่ขอลองซิเผื่อผมสูสีไงอืม โอ้เปิดมาก็จับพาเดชล่างสองเปิดคนแรกเลยฮะทุกคน จะรอดไหมเนี่ย ไม่ใช่ว่ามันเฮยคิวนะ
僕塾あるから帰っていいかな。
มาแล้วมาแล้วอึด โอ้โห <laughs> กาโลโอ้ หายหมดทีมเลยเป็นไงล่ะผล โอเมเดอร์ทำอะไรให้ เอออ้าว สมากิจังยังไม่ได้ทำงานเลยนะน่ะ โอ้โหผมตายเร็วเกิน โอเคนะทุกคนศึกเดือนวันนี้ก็มีมาเนาะที่หนึ่งของเซิร์ฟที่สามของเซิร์ฟนะฮะ ผมก็เชียร์ที่หนึ่งของเซิร์ฟไปเนาะว่าที่หนึ่งก็ต้องแข็งแกร่งกว่าอยู่แล้วเนาะ งั้นวันนี้ก็มีมานี้นะฮะชอบกดไลค์ด้วยเนาะไปละ